อ้าววันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรนะครับ ถวายไปแล้วนะครับ แตงโม นะครับ อิติอิติกุมาระไขเจดีจะมหาเทโรลภะลภาภวันตุเม อิติอิติกุมาระไขเจดีจะมหาเทโรลภะลภาภวันตุเม นะครับ ถวายแตงโมแด่ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ นะ ให้ร่ำรวยโชคลาภเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ไร้อุปสรรค มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต นะครับ อายุยืนยาวร่างกายแข็งแรงใครๆก็ปรารถนา ถวายแตงโมครับช่วงบ่าย นะ ไม่มีอะไรก็ถ่าย นะครับ ไอ้ไข่นี่แหละ เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนหิ้งให้ใหม่นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวด วันไหนล่ะ เนี่ยงวดสิ้นเดือนเนี่ยครับนะ วันที่1 ตุลาคมเนี่ยลองดูซิจะถูกไหมรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ถูกเดี๋ยวจะเปลี่ยนหิ้งให้ใหม่นะ ซื้อบ้านให้หลังใหญ่เลยแหละเอาละครับ น้ำอย่าให้ขาดนะ ให้เป็นเหยือกเลย ตอนเด็กๆก็เคยกินแบบนี้นะครับ อร่อย อร่อย นะครับ ตอนเย็นถ้ามีออเดอร์นี่จะซื้อน้ำแดงมาให้นะเนี่ยถ้ามีออเดอร์เนี่ย มีออเดอร์เข้ามาก็จะซื้อน้ำแดงมาถวาย ไอ้ไข่ ไม่ถวายน้ำแดงนานแล้ว ถวายแต่น้ำโค้กเป๊ปซี่ นะครับ ต้องซื้อน้ำแดงมาถวายแล้ว